ตำรวจครับจับกุมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลยครับเขาทำงานดำครับผิดกฎหมายไอ้คนไม่ดี
ก็จะมีแต่สาวที่หลอกโจรก็หลอก
เดี๋ยวครับ
ท่อน้ำ24นะ
24เลยครับ
แล้วเขาจะแบบปั๊มโรงพยาบาล
หน้าซ้ายแตกหลัง
ขอไปปั๊มโรงพยาบาลจ้ะ
หน้าตำรวจ เสียหลักยิงได้ยิงได้ยิงได้ไม่ได้ชน
ไปหน้าแดงแดง หน้าตึกแดงครับไปตึกขาวแล้วเลี้ยวซ้ายไปปูนปิด
กูกลัว
ไปคาราอีทครับสะพานคาราอีท
8น่าจะ OC หรือเปล่าไม่ใช่ ISX RSX ปล่อยได้นะ
ตำรวจบอกไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะโอ้
ขออนุญาตนะครับ
ตำรวจทำอย่างนี้คุณตำรวจ ทำไมคุณทำอย่างนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห นั่งอยู่เฉยๆเลย โอ้โห โอ้จำคุณตำรวจก็เห็นต่อหน้าต่อตามันเป็นคนจกอ่ะ ตำรวจครับจับกุมเลยครับ โอ้โห
แป๊บนึงครับขออนุญาตหาแนบได้ครับขออนุญาตค้นตัวครับ โอ้ปูน3ถุง
24,000
ขออนุญาตยึดนะครับ
24,000เลยคุณตำรวจ